สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่กรมที่ดินนครปฐมนะคะก็วันนี้เออเรามาทำเรื่องโอนบ้านหมู่บ้านสุขเจริญนะคะก็มาขอสัมภาษณ์น้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเป็ดค่ะ
น้องเป็ดนะคะคุณแม่ชื่อ
นกค่ะ
คุณแม่นกกับน้องเป็ดนะคะคือเคสนี้เป็นเคสคู่ร่วมนะคะคุณแม่กับคุณลูกนะคะก็จะสอบถามว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้มามาโอนบ้านได้บ้านวันนี้
ดีใจค่ะได้บ้านของตัวเอง
ค่ะค่ะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วก็อยากจะแนะนำลูกค้าที่ที่เช่าบ้านอยู่เนาะเพราะจริงเช่าบ้านมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้หนูเช่าอยู่เจ็ดปี
โอ้ยเจ็ดปีนี่คือถ้าผ่อนบ้านของตัวเองได้นี่คือเกือบจะหลุดแล้วนะคะ
เกือบครึ่งแล้ว
ใช่เกือบครึ่งทางแล้วนะคะก็เออรู้จักเพจเราได้ยังไงคะคุณแม่
หนูไปเจอก่อน
อ๋อ
โอ้กดถูกใจ
เลื่อนเลื่อนเจอแล้วก็ไปเจอแล้วราคามันไม่ได้แรงมากค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบให้แม่ดูว่า สนใจไหมช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะเออการบริการของทีมงานเราเพจเราบริการเป็นยังไงบ้างคะ
เยี่ยมมาก
อ๋อค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะอืมเอ่อคุณแม่กับน้องเป็ดมีอะไรจะจะแนะนำเพื่อนๆที่ยังเช่าบ้านอยู่ไหมคะว่าประมาณว่าจริงๆแล้วถ้าเราซื้อบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากเนาะอะไรเงี้ย ที่จริงมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่เช่าบ้านอยู่ตอนนี้ไหมคะ
เอ่อถ้าเรามี ทุนทรัพย์นะคะพอที่จะ ซื้อได้อย่างเงี้ยค่ะก็ขอแนะนำมาที่เพจได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณนะคะคือคืออยากจะบอกลูกค้าว่าที่จริงถ้าเกิดเราผ่อนบ้านเราเช่าบ้านเขาอยู่เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการที่เราซ้อมผ่อนไปในตัวเนาะถ้าเราเช่าบ้านเขาอยู่ได้ในราคาห้าพันห้าพันห้าเนี่ยเราสามารถมาซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้เลยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่แล้วน้องเป็ดมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ